อะไรดีไม่ออก
หญ้าให้ม้ากับคาปิบาร่า
ใช่ค่ะคาปิบาร่าลูกค้าดันประตูสีน้ำตาลเข้าไปหาน้องด้านในได้เลยนะคะ
อ๋อเข้าได้เลยฮะ
เข้าได้เลยค่ะลูบหัวลูบตัวน้องได้นะคะแคะมาให้ได้นะคะ
จ้า อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา ค่ะ ให้ทีละอันใช่
เอาเข้าไปใกล้ๆมันก็ได้ลูก
<laughs> จ๊ะเอมาแคระ น่าอ่ะกินทิ้งกินขว้างเคี้ยวแล้วไม่ไม่ ไม่เกินเข้าไปอ่ะ
แม่ไปได้
เออ หนูแปรงฟันบ้างหรือเปล่าคะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่แปรงฟันให้ด้วยนะคะหนู
มา มา
ฟันเหลืองใช่แหละ
อืม ไม่ให้บ่อยนะ
เดี๋ยวก่อนดิพักก่อนดิไปให้ตรงนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่โหตาย
โอ้แพะก็มองเนี่ยไม่ให้แพะนะแพะมองหน้าแม่มันนะ แพ้ขนาดนี้เหรอไป
แครอทเดี๋ยวค่อยมาเอาให้อ่ะไปนะ